สวัสดีครับ
สวัสดี
ก่อนอื่นต้องขอต้อนรับพี่ๆบุคลากรโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีทุกท่านนะครับ ผมนายแพทย์นรุจรุเนตรครับ
ทันตแพทย์หญิงธัญชนกเฮงเจริญสุขค่ะ
วันนี้เรามาฟังบรรยายในเรื่องของ
ล้างมือไปทำไมค่ะ
อันนี้คำถามเหรอครับ
อันนี้คือหัวข้อของเราในวันนี้ค่ะพี่นิว
อ๋อ เป็นว่าวันนี้เราจะมาฟังบรรยายในเรื่องของล้างมือไปทำไมกันนะครับผม เอ๊ะแต่ผมสงสัยครับ ปกติล้างมือเนี่ยเราก็ คุยกันตั้งแต่เรื่องเด็กๆแล้วหรือเปล่าครับใช่ไหมเราก็ล้างกันอยู่ทุกวันแหละอยู่แล้วใช่ไหมครับน้องเมย์
ใช่ค่ะพี่นิว
ครับก็เป็นเรื่องที่แบบปกติอยู่แล้วอ่ะเอ๊ะทำไมเราต้องมาฟังการบรรยายในวันนี้กันด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะสงสัยเหมือนกันค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเราไปดูเหตุผลกันเลยนะครับ ช้าหน่อย <laughs> ครับผมสำหรับเหตุผลว่าทำไมเราต้องล้างมือกันนะครับต้องขออนุญาตเล่าให้ฟังก่อนว่า พี่ๆทราบไหมครับว่าบนมือของเราเนี่ยสามารถมีแบคทีเรียเกาะได้ถึง 3,000 ชนิดเลยนะครับโดยที่แบคทีเรียเนี่ยสามารถอยู่บนมือได้3ชั่วโมงและแบคทีเรีย1ตัวเนี่ยสามารถแบ่งตัวได้ถึง4ล้านตัวเลยนะครับภายในระยะเวลาแค่8ชั่วโมงครับ
อืม4 ล้านตัวเลยเหรอคะพี่นิว
ใช่ครับถึงแม้ผมจะไม่เคยนั่งนับเองนะครับแต่ว่าจากที่คนมีคนนับมานะครับเขาบอกว่า4ล้านตัวเลยนะครับน้องเมย์
โอ้ค่ะ
ก็เยอะมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
เอ๊ะรูปต่อมาครับผมไม่แน่ใจครับว่าพี่ๆเราเนี่ยมีใครเคยมีโอกาสได้นอนบนโต๊ะทำงานไหมครับซึ่งผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ต้องเคยแน่นอนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
น้องเมย์เคยไหมครับ
เคยค่ะพี่นิว
อ๋อแสดงว่าทางโรงพยาบาลใช้งานหนักมากเลยนะครับผมอย่าลืมในเรื่องของเงินค่าตอบแทนที่เพิ่มด้วยนะครับไม่ใช่ครับผมอย่างรูปทางด้านขวาครับผมไม่มั่นใจว่าเคยมีพี่ๆเคยนอนที่ห้องน้ำกันไหมครับผม อันนี้
มองหน้าเราทำไมอะคะ
ไม่น่าจะเยอะนะครับผมแต่ว่าได้ยินเหมือนเสียงพี่ๆพ่อบ้านใจกล้าทางฝั่งนู้นนะครับบอกว่าเคยนะครับผม แต่ยังไงผมเชื่อว่าพี่ๆทุกคนเนี่ยน่าจะเคยนอนที่โต๊ะทำงานมากกว่านอนที่ห้องน้ำอยู่แล้วใช่ไหมครับน้องเมย์
ค่ะคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะพี่นิว
ครับผมแต่ว่าพี่ๆทราบไหมครับว่าโต๊ะทำงานเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยมีแบคทีเรียมากกว่าห้องน้ำถึง400เท่าเลยนะครับ ฉะนั้นข้อคิดที่ได้จากวันนี้คือ เราควรไปนอนในห้องน้ำมากกว่าโต๊ะ
คือ นอนในห้องน้ำ
ใช่ครับผมเป็นงานไม่อย่าลืมจับจองพื้นที่กันนะครับผมไม่ใช่สิ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับผม เราต้องเห็นความสำคัญของความสะอาดในเรื่องของแบคทีเรียต่างๆมากขึ้นใช่ไหมครับต้องมีการล้างมือถูกวิธีแล้วก็การทำความสะอาดที่ทำงานใช่ไหมครับผม
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคครับ แล้วถ้ามาเรื่องที่ใกล้ตัวมากยิ่งขึ้นล่ะครับผมอย่างเช่นโทรศัพท์ของเราเนี่ยพี่ๆทราบไหมครับว่าที่โทรศัพท์เราเนี่ยมีแบคทีเรียประมาณ30,000ตัวเลยนะครับ
อืม
หรือว่าในธนบัตรที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยในธนบัตร1ฉบับเนี่ยมีแบคทีเรียมากถึง26,000ตัวเลยนะครับ แต่ว่าถ้ามาเทียบกันเนี่ย ตัวธนบัตรที่เหมือนจะมีแบคทีเรียที่เยอะเนี่ยเมื่อมาเทียบกับที่มือเราเนี่ยปรากฏว่าที่มือมีมากกว่าธนบัตรอีกนะครับผม
อืม
ก็จะเห็นว่ามือของเราเนี่ยค่อนข้างสกปรกเลยใช่ไหมครับน้องเมย์
ค่ะพี่นิว
ครับ
แล้วที่นี้นะคะในถ้าในบริบทของโรงพยาบาลของเราล่ะคะพี่นิวการล้างมือเนี่ยมันมีความสำคัญต่อโรงพยาบาลของเรายังไงบ้างคะ
ครับผมก็ถ้าพูดให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับว่าการที่เราล้างมือที่ถูกต้องเนี่ยจะสามารถช่วยเหลือในบริบทของโรงพยาบาลของเราได้ยังไงนะครับอย่างข้อแรกครับผมการที่เราล้างมือที่ถูกวิธีเนี่ยจะสามารถลดการติดต่อของโรคท้องร่วงได้สูงสุดถึง 40% เลยนะครับ
อืม
40% นี่เยอะไหมอะน้องเมย์
ก็เยอะนะคะพี่นิวถ้าสมมติคนไข้มา10คนเนี่ยเราลดการติดต่อของโรคท้องร่วงได้ตั้ง4คนเลยนะคะ
โอ้โหถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยยิ่งในกรณีของผู้ป่วยที่เป็นภูมิคุ้มกันบกพร่องเนี่ยสามารถลดอาการของท้องร่วงเฉียบพลันได้ถึง 58% เลยนะครับ
อืม
นี่ยังไม่รวมถึงทางเดินหายใจเนี่ยที่สามารถลดอุบัติการณ์การเกิดได้ถึง 20% เลยนะครับผม ก็เป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะ
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าการล้างมือที่ถูกวิธีนะครับและระยะเวลาที่ถูกต้องเนี่ยสามารถลดเชื้อโรคได้ถึง 90% เลยนะครับแต่พี่ๆเชื่อไหมครับว่ามีคนแค่ 19% ทั่วโลกนะครับที่ล้างมือด้วยสบู่หลังเข้าห้องน้ำก็เป็นตัวเลขที่น่าตกใจเหมือนกันนะคือตัวผมก็ไม่มองว่าจะน้อยขนาดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่อนข้างน้อยมากๆเลยค่ะ แล้วทีนี้นะคะถ้าเราไม่ล้างมือล่ะคะพี่นิวมันจะสามารถแพร่กระจายไปหาคนอื่นได้ยังไงบ้างเอ่ย
โอ้เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับน้องเมย์ คำถามคืออะไรนะครับ ไม่ใช่ครับผมก็เริ่มจากการที่แหล่งที่มีเชื้อก่อนนะครับพอเรามีโอกาสไปจับไปสัมผัสเนี่ยเชื้อก็จะติดมาที่มือเราใช่ไหมครับมันก็จะมีการแบ่งตัวที่มากขึ้น
อืม
จากนั้นพอเราไปจับสิ่งของอื่นๆไปจับคนข้างๆอย่างเงี้ยครับผมก็มีโอกาสที่เราจะทำให้เกิดแหล่งมีเชื้อต่อไปแล้วก็วนเวียนเป็นวัฏจักรแบบนี้ครับผมื
อ ม
เอ๊ะเราอย่างนี้น้องเมย์ครับในบริบทของโรงพยาบาลเราเนี่ยเราควรจะล้างมือเวลาไหนบ้างครับเนี่ย
อืมก็สำหรับบุคลากรทางการแพทย์นะคะเราก็จะควรจะล้างมือกัน5สถานการณ์นะคะก็จำง่ายๆว่าเป็น2ก่อนกับ3หลังนะคะก่อนแรกก็คือก่อนสัมผัสผู้ป่วยนะคะก่อนทำกิจกรรมสะอาดหรือว่ากิจกรรมที่ปราศจากเชื้อนะคะหลังก็คือหลังสัมผัสสารคัดหลั่งหรือสิ่งสกปรกนะคะหลังสัมผัสสิ่งแวดล้อมรอบตัวผู้ป่วยแล้วก็หลังสัมผัสกับผู้ป่วยค่ะพี่นิว
อ๋อ ก็เป็นว่าสองก่อนสามหลังใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวถามทางห้องสดนะครับผม สองอะไรนะครับสองอะไรนะไม่ได้ยินเลยครับผมสอง อ๋อก็คืออยู่กันสองคนนะครับสรุปก็คือสองก่อนสามหลังนะครับผมโอเค เอ๊ะน้องเมย์ครับแล้วอย่างเงี้ยคือน้ำยาล้างมือมีเยอะแยะไปหมดเลยอย่างเงี้ยครับเราควรเลือกยังไงดีอะครับผม
อืม ก็วิธีการล้างมือเนี่ยหลักๆก็จะมีอยู่4อย่างด้วยกันนะคะอย่างแรกเนี่ยคือการถูมือด้วยแอลกอฮอล์ค่ะพี่นิว
เราเอาเหล้าขาวมาล้างมือได้ไหมครับต้องมีแอลกอฮอล์เหมือนกันเลย
ไม่ได้ค่ะเพราะว่าแอลกอฮอล์ที่จะเอามาล้างมือเนี่ยจะต้องมีความเข้มข้นไม่ต่ำกว่า 70%นะคะ
อืม
แล้วก็การถูมือด้วยแอลกอฮอล์เนี่ยจะต้องใช้ปริมาณประมาณ10มิลลิลิตรนะคะแล้วก็ถูมือนานประมาณ15ถึง25วินาทีค่ะ
โอ้แอลกอฮอล์ตั้ง70%น่ะอย่างนี้ประสิทธิภาพก็น่าจะดีมากๆเลยใช่ไหมครับอย่างนี้พี่ก็ใช้แอลกอฮอล์ล้างมือทุกกรณีเลยได้ไหมครับน้องเมย์
ไม่ได้ค่ะพี่นิวเพราะว่าการถูมือด้วยแอลกอฮอล์เนี่ยเราจะล้างเฉพาะในกรณีที่มันค่อนข้างรีบด่วนนะคะ หรือว่ากรณีที่เราไม่สะดวกที่จะล้างมือด้วยสบู่นะคะ และที่สำคัญเนี่ยมือเราจะต้องไม่เปื้อนสิ่งสกปรกหรือว่าสารคัดหลั่งต่างๆนะคะ ถ้าเราจะถูมือด้วยแอลกอฮอล์ค่ะ แล้วก็ทีนี้ทุกคนรู้กันไหมคะว่าแอลกอฮอล์ 70% ในภาชนะแบบกดนะคะ เมื่อเปิดใช้ไปแล้วเนี่ยจะมีความเข้มข้นมากกว่า 60% ในระยะเวลาเพียงแค่ 30 วันเท่านั้นค่ะพี่นิว
อ๋อแสดงว่าอย่างนี้ถ้าใกล้ถึง30วันนี้พี่ก็เอากลับบ้านไปให้คนที่บ้านใช้เลยดีไหมครับแบบว่าแบ่งปันนะครับดีไหม
อืม ไม่อันนั้นเรียกว่าขโมยนะคะ
อ๋อ เข้าข่ายขโมยนะครับอันนั้นไม่ดีนะครับผมห้ามขโมยของกลับบ้านนะครับ
ใช่ค่ะ อ่า ต่อไปนะคะจะเป็นการล้างมือทั่วไปนะคะ เราก็จะใช้น้ำแล้วก็สบู่ธรรมดานะคะอาจจะเป็นสบู่เหลวสบู่ก้อนก็ได้นะคะฟอกประมาณ 15 วินาทีค่ะ อันนี้เราก็จะล้างเพื่อขจัดพวกสิ่งสกปรกเหงื่อไขมันนะคะ ที่อยู่บนมือแล้วก็ลดปริมาณเชื้อโรคที่อยู่บนมือของเรานั่นเองค่ะ
อืมอย่างนี้นี่เอง อ่ะขอโทษครับผิดสไลด์ครับผม
ค่ะต่อมานะคะจะเป็นการล้างมือด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ อย่างเช่น4% คลอเฮกซิดีนกลูโคเนตนะคะ โดยที่เราจะฟอกมือ 7 ขั้นตอนนานประมาณ 20-30 วินาทีค่ะพี่นิว
เอ๊ะคลอเฮกซิดีนนี้ใช่น้ำยาสีชมพูชมพูที่วางข้างก๊อกน้ำโรงพยาบาลเราหรือเปล่าครับน้องเมย์
ถูกต้องค่ะ ก็อันนี้นะคะเราจะล้างมือเมื่อมือสกปรกหรือว่าเปื้อนเลือดหรือว่าสารคัดหลั่งต่างๆนะคะ หรือว่าล้างก่อนแล้วก็หลังทำหัตถการเล็กๆต่างๆค่ะ และสุดท้ายนะคะ คือการล้างมือก่อนการทำหัตถการ หรือว่าการล้างมือก่อนการเข้าห้องผ่าตัดใหญ่นั่นเอง ก็คือเราจะล้างมือด้วยสบู่ผสมน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ อย่างเช่น 7.5% โพวิโดนไอโอดีนนะคะ หรือว่า 4% คลอเฮกซิดีนกลูโคเนตนะคะ โดยที่ อันนี้เราจะล้างมือก่อนการทำหัตถการ อย่างเช่นการเข้าห้องผ่าตัดใหญ่ๆ หรือว่าการเข้าผ่าคลอดนะคะ เพื่อลดการติดเชื้อระหว่างทำการหัตถการนั่นเองค่ะ โดยที่การล้างมือก่อนการทำหัตถการนะคะ เราจะไม่ได้ฟอกแค่มือของเราอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แต่เราจะต้องฟอกตั้งแต่มือไปจนถึงแขน แล้วก็ไปจนถึงข้อศอกเลย แล้วก็ต้องฟอกนานประมาณ 3-5 นาทีเลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะล้างคราบน้ำยาฆ่าเชื้อออกให้หมดนะคะ แล้วก็ปิดก๊อกด้วยเข่านะคะ หรือว่าเท้าเหยียบนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเซ็นเซอร์ก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะยกมือสูงเหนือระดับข้อศอก แล้วก็จะเช็ดมือด้วยผ้าปราศจากเชื้อค่ะ
อืมก็เหมือนการล้างมือก่อนทำหัตถการเนี่ยจะมีขั้นตอนที่ละเอียดมากกว่าการล้างมือปกติใช่ไหมครับน้องเมย์
ถูกต้องค่ะ
อืม ถ้างั้นเดี๋ยวต่อไปนะครับเราให้พี่ๆมีโอกาสดูขั้นตอนในการล้างมือ7ขั้นตอนแล้วเกิดวิธี
มือให้สะอาด
อย่าลืมจำวิธีให้ดีนะ
7 วิธีการล้างมือให้สะอาด เริ่มต้นฝ่ามือถูฝ่ามือ
ล้างมือล้างมือล้างมือ กันไหม พวกเรา ล้างมือล้างมือล้างมือ
ฝ่ามือถูหลังมือ นิ้วถูซอกนิ้ว ฝ่ามือถูฝ่ามือ นิ้วถูซอกนิ้ว
ล้างมือล้างมือล้างมือ กันไหม พวกเรา
หลังนิ้วมือ ถูฝ่ามือ ถูนิ้วหัวแม่มือ ด้วยฝ่ามือ
ล้างมือล้างมือล้างมือ กันไหม พวกเรา ล้างมือล้างมือล้างมือ
ปลายนิ้วมือ ถูฝ่ามือ ฝ่ามือ ถูรอบข้อมือ
ล้างมือล้างมือล้างมือ กันไหม พวกเรา ล้างมือล้างมือล้างมือ
ด้วยรักและห่วงใย จากไทย PBS
ล้างมือล้างมือล้างมือ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการล้างมือ7ขั้นตอนใช่ไหมครับผมแล้วก็ขั้นตอนที่8อย่าลืมนะครับ
ค่ะต่อมาก็จะเป็นการล้างมือก่อนการเข้า
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับโจ้นะครับในช่องโจโจ้ Official นะครับ
ครับผมเป็นการล้างมือก่อนเข้าห้องผ่าตัดใหญ่ใช่ไหมครับน้องเมย์ใช่ครับอันนี้ขออนุญาตเป็นคลิปของในวิดีโอใน YouTube แล้วกันเนาะครับผมซึ่งใครสนใจสามารถลงไปดูที่เครดิตด้านล่างได้เลยนะครับผม
ขั้นตอนแรกเลยเราต้องพับแขนเสื้อขึ้นนะครับเพราะว่าเราต้องล้างมือให้ถึงบริเวณเหนือข้อศอกประมาณ2 นิ้วฟุตนะครับ ซึ่งการล้างมือเข้าทำการผ่าตัดนั้นจะต้องล้างมือใช้ระยะเวลา 3-5 นาทีนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการล้างมือเลยครับอย่างแรก นะครับเปิดน้ำให้ไหลปกตินะครับ ค่อยๆล้างมือไปครับ ล้างมือ ให้น้ำสัมผัสบริเวณมือและแขนทั้งสองข้างเลยนะครับ น้ำยาที่เราใช้ในการล้างมือก็จะมีอยู่2ประเภทอย่างแรกเลยก็คือ 7.5% โพวิโดนไอโอดีนนะครับหรืออย่างที่2 4% คลอเฮกซิดีนกลูคอเนตนะครับโอเคครับต่อไปเรามาเริ่มล้างมือกันเลยนะครับ ให้มือสัมผัสน้ำทั้งสองมือและแขนเลยนะครับ โอเคครับเราก็จะมาเลือกน้ำยาล้างมือกันนะครับ ใส่น้ำยาล้างมือลงทั้งสองข้างนะครับการล้างมือก็คือเราจะต้องอยู่บริเวณห่างจากบริเวณอ่างล้างมือด้วยนะครับป้องกันการปนเปื้อนนะครับเราก็เริ่มล้างมือเลยครับ ตามขั้นตอนที่เราเรียนมาเลยนะครับฝ่ามือถูฝ่ามือนับไปเลยครับ 10-20 ครั้งนะครับ ต่อไปหลังมือถูหลังมือครับนับไปเลย 10-20 ครั้งนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นซอกเล็บครับ ซอกเล็บมือนะครับประกบกันทั้งซ้ายและขวา ขั้นตอนที่ 4 ของการล้างมือนิ้วหัวแม่มือครับล้างให้สะอาดเลยนะครับ ต่อไปขั้นตอนที่ 5 เป็นปลายเล็บนะครับซอกเล็บต่างๆถูบริเวณฝ่ามือให้ทั่วเลยนะครับ ต่อไปขั้นตอนที่ 6 นะครับก็จะบริเวณข้อมือนะครับให้ทำความสะอาดลงมาเรื่อยๆเลยนะครับจนถึงบริเวณเหนือข้อศอกนะครับประมาณ2นิ้วฟุตนะครับแล้วก็สลับมาทำอีกข้างหนึ่งนะครับ ใช่แล้วถูกต้องเลยนะครับเนี่ยครับทำความสะอาดให้ถึงเหนือข้อศอกประมาณ2นิ้วฟุตนะครับ แล้วเราก็ล้างออก การล้างน้ำยาที่ทำความสะอาดมือออกนะครับเราก็ต้องล้างไปในทิศทางเดียวกันจากบริเวณปลายนิ้วมือนะครับ จนถึงเหนือข้อศอกนะครับโดยการล้างให้ล้างผ่านน้ำนะครับ ไปด้านหน้าเลยนะครับห้ามล้างย้อนกลับไปกลับมานะครับ ปลายเล็บปลายนิ้วมือล้าง แล้วล้างไปจนถึงปลายข้อศอกนะครับ ล้างไปจนถึงปลายข้อศอก ห้ามล้างมือโดยวิธีการโดนน้ำแล้วกลับไปกลับมาอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้เชื้อโรคหรือสิ่งปนเปื้อนต่างๆที่อยู่บริเวณเหนือข้อศอกของเราไหลกลับลงมาสู่บริเวณปลายมือนะครับซึ่งจะทำให้ปนเปื้อนอยู่ดีนะครับ ในการเข้าทำผ่าตัดนะครับ โอเคครับแล้วเราก็ล้างอีกหนึ่งรอบ แนะนำให้ล้างมือนะครับ ประมาณ 2-3 ครั้งระยะเวลารวมทั้งหมดในการล้างมือก็ประมาณ 3-5 นาทีนะครับ ซึ่งถามว่าทำไม การล้างมือเราถึงไม่ใช้ ที่ขัดเล็บหรือว่าแปรงขัดมือขัดเล็บนะครับเพราะว่าจากงานวิจัยที่ได้ศึกษาออกมานะครับในต่างประเทศเขาพบว่าการที่เราใช้แปรงล้างมือ หรือว่าที่ขัดซอกเล็บต่างๆนะครับไม่มีผล ต่อการลดเชื้อแบคทีเรียนะครับที่ อยู่บริเวณผิวหนังของการล้างมือของเรานะครับ ซึ่งก็คือ ไม่มีนัยสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถเลือกวิธีการล้างมือ ที่จะใช้แปรงล้างมือในการขัดผิวหนัง หรือจะล้างมือทั่วไปธรรมดาโดยใช้น้ำปกติได้เลยนะครับ เราก็ล้างไปเลยนะครับ อย่างที่บอกไป ล้างจากปลายมือนะครับ ไปที่ข้อศอกไปทางด้านเดียวตลอดนะครับ ห้ามล้างกลับไปกลับมาล้างจนสะอาดเลยนะครับ โอเคครับ นะครับ หลังจากนั้นเรารอให้น้ำนะครับค่อยๆหยดลงในอ่างให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ป้องกันการเลอะบริเวณพื้นนะครับ เราก็จะพร้อมเข้าทำการเข้าเคสผ่าตัดนะครับ
ครับผมก็เป็นคลิปวิดีโอสอนที่ดีมากๆเลยนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณพี่โจโจมาที่นี่ด้วย
<laughs> ค่ะแต่ว่าอยากจะขอเพิ่มเติมนิดนึงจากคลิปนี้นะคะก็คือการปิดก๊อกเนี่ยอยากจะให้ใช้เป็นข้อศอกเข่าดันหรือว่าเท้าเหยียบแทนนะคะ
หรือว่าในบางห้องผ่าตัดก็อาจจะมีลักษณะของก๊อกอัตโนมัตินะครับผม
ใช่
ก็เมื่อสักครู่นี้เราก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการล้างมือก่อนเข้าห้องผ่าตัดหรือว่า sterile site นะครับผมต่อมาเรามาพูดถึงข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆครับที่อาจจะเกิดขึ้นได้ใช่ไหมครับก็อย่างเช่นข้อแรกนะครับแม้ว่าเราจะอยากประหยัดช่วยโรงพยาบาลมากแค่ไหนนะครับแต่ว่าถุงมือหนึ่งคู่ควรที่จะใช้กับผู้ป่วยหนึ่งรายนะครับ
ใช่
ไม่ควรที่จะนำแอลกอฮอล์มาถูบนฝ่ามือที่ใส่ถุงมืออยู่แล้วนำมาใช้ซ้ำไม่ควรนะครับผม
ใช่ค่ะพี่นิวแล้วก็ที่สำคัญเลยคือเราต้องไม่ใช้ผ้าเช็ดมือร่วมกับคนอื่นนะคะ
แล้วก็ในกรณีที่มือเนี่ยเปื้อนสิ่งสกปรกหรือว่าสารคัดหลั่งต่างๆนะครับไม่ควรใช้เจลแอลกอฮอล์ถูมือนะครับควรที่จะใช้น้ำยาอื่นๆที่ได้กล่าวมาก่อนหน้านี้นะ
ค่ะแล้วเราก็ไม่ควรจะสวมแหวนหรือว่าใส่เล็บยาวหรือว่าใส่เล็บปลอมนะคะเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยจะเป็นแหล่งกักเก็บเชื้อโรคได้ค่ะ
เอาอย่างนี้พี่ก็ทำเล็บเจลไม่ได้แล้วสิครับน้องเมย์
ใช่ค่ะต้องงดไปก่อนค่ะพี่นิว
อ๋อได้ครับผม
ค่ะและสุดท้ายนะคะทุกคนก็คงจะล้างมือกันมาเยอะนะคะมือก็อาจจะแห้งกันก็อย่าลืมหา hand cream นะคะมาทามือเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับมือของเรา นะคะ
ครับผมแล้วก็อย่าลืมหาโลชั่นนะครับผมถ้าหาไม่ได้ จะทิ้งลิงก์ข้างล่างนะครับเป็นโลชั่นทามือยี่ห้อนายแพทย์นรุตนะครับผมเอาไม่ใช่อันนี้ขายของนะครับ
<laughs>
ไม่น่าเชื่อครับ เร็วเหมือนโกหกเรามาถึงช่วงท้ายของการบรรยายแล้วใช่ไหมครับน้องเมย์
ใช่ค่ะ
ใช่ก็จะเห็นว่ามีการทำแบบทดสอบความรู้หลังการอบรมด้วยแต่ว่าก่อนที่เราจะไปทำข้อสอบกันนะครับเดี๋ยวเรามีคลิปเล็กๆน้อยๆใช่ไหมครับน้องเมย์
จบแล้ว ใช่ค่ะจากพี่ๆบุคลากรโรงพยาบาลของเรานั่นเอง
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะไปดูคลิปกันก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นขออนุญาตขอความร่วมมือทำข้อสอบหลังการอบรมนิดๆหน่อยๆใช่ไหมครับไม่ได้อยากให้ซีเรียสกันนะครับเราไม่ได้เก็บคะแนนจริงจังใช่ไหมครับแต่ถ้าใครได้คะแนนน้อย5อันดับแรกเราจะเอามาเรียงกันแล้วปริ้นใส่ไวนิลนะครับแล้วก็แปะหน้าโรงพยาบาลเป็นการประจานไม่ใช่นะครับผมอันนี้พูดเล่นนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ <laughs>
ครับไม่อยากให้ซีเรียสกันใช่ไหมครับผมครับก็อย่าลืมนะครับ
ค่ะ
ล้างมือใช่ไหมครับเรื่องง่ายๆในทุกๆวันแต่ว่าหลายคนมักจะทำผิดเรามาเริ่มกันตั้งแต่วันนี้ครับผม เพื่อสุขภาพที่ดีของเราและเพื่อนร่วมงานและผู้ป่วยของเราครับผม
ค่ะ
ครับยังไงวันนี้ผมขออนุญาตขอบคุณครับพี่ๆที่อุตส่าห์สละเวลามาฟังการบรรยายในครั้งนี้นะครับผมกับน้องเมย์ถ้ามีความผิดพลาดในส่วนไหนต้องขออนุญาตขออภัยมาณที่นี้ด้วยใช่ไหมครับน้องเมย์
ค่ะ
ครับงั้นเดี๋ยววันนี้พวกเราขอจบกันไปด้วยคลิปการล้างมือของพี่ๆบุคลากรส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลอุบลของเรานะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตครับสวัสดีครับ
สวัสดี
แวบ
<laughs>